สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาทักทายนะคะ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ แฟนคลับช่องลอดช่องนะคะ แล้วก็ขาดไม่ได้เลยนะคะ คุณตาเต่านะคะว่าถามข่าวข่าวกันตลอดนะคะ คิดถึงกันเนาะ แล้วก็คุณพี่ๆทั้งหลายที่เคยคอมเมนต์คลิปน้องไม้นะคะ หายไปไหนแล้วเนาะ คิดถึงกันไหมเนี่ย ค่ะ ช่วงนี้น้องไม้ก็มาอัปเดตนะคะ ว่าน้องไม้ก็จะพักทำคลิปไปช่วงหนึ่งนะคะ เดี๋ยวพร้อมมาลงคลิปเมื่อไหร่ก็รอติดตามกันได้นะคะ นี่จะเป็นหน้าสดเลยนะคะเนี่ย แล้วก็บางคนถามถึงลูกน้องไม้นะคะ ตอนนี้ลูกน้องไม้ได้สองเดือนแล้วนะคะ น้ำหนักอยู่ที่เจ็ดกิโลนะคะ เป็นผู้ชายนะคะ ชื่อน้องโอโซนนะคะ อันนี้น้องไม้ไม่ได้อยู่ไฟนะคะ ไม่ได้อยู่ไฟเพราะว่าผ่าคลอดนะคะ นี่จะเป็นอาหารเช้าของเรานะคะ เดี๋ยวให้ดูลูกชายแวบ
ทำมันแล้ว
ๆ ทำหมันด้วยผ่าออกนะคะ เดี๋ยว
เอาสองคนแค่นั้นแหละ
เดี๋ยวให้ไปดูลูกชายนะคะ จ้ำม่ำมาก นี่นะคะทุกคน สอง สองเดือนนะคะ
เหลื่อมตา
เจ็ดกิโล ถ้าเลื่อมตาก็แสดงว่าเริ่มเห็นแล้วเนาะ
เหลื่อมตา
เลื่อมตาก็คือแสบตานะคะ ไฟส่องตา นี่
กินดูก็ดอกินแต่นมทั้งวัน
ลูกชาย กิน กิน กินดุมากเลยค่ะ
กินบ่อย
ไม่ใช่กินโหดนะคะ กินบ่อย กินดุคือกินบ่อยค่ะ อ่า มีพนักงานก๋วยเปนะคะ อันนี้เปหวายนะคะ ไปเอามาจากบ้านคุณยายหมัด อืม
ชิมให้
ตำบักทั่ว
ครับครับครับ
สิบบาท
ครับครับมาถึง
ปกติเราซื้อก็สี่สิบคุณเนาะ
อืม
ถ้าซื้อพร้อมกับร้านขายไก่นะคะ อันนี้น้องไม้ซื้อมาสองกรัมสิบบาท
แซ่บอยู่
อันนี้ก็ของในตู้เย็นมันมีอยู่แล้วนะคะ ก็ประหยัดไปนะคะ แต่มันหมดไปกับไก่นะคะ ตัวนี้เท่าไหร่คะ
ร้อยยี่สิบ
แม่ไปซื้อมาร้อยยี่สิบนะคะ ทุกคนไก่ย่างวิเชียรนะคะ อืม ก็ได้เยอะอยู่ก็ตัวใหญ่อยู่ สมร้อยยี่สิบอยู่หรอก เราไม่ได้ดังไฟ เรา เราไม่ได้ก่อไฟ เราไม่ได้ก่อไฟปิ้งเอง เราไม่ได้หมัก เราไม่ได้ทำอะไรนะคะ ก็ร้อยยี่สิบก็คุ้มของเขาอยู่
ใครดังใครดัง ใครดัง
เขาดัง
ใครดังใช่ไหม
เราไม่ได้ดังนะคะ เขาดัง มานะคะ แฟนคลับทุกคน มานะคะ คุณตาเต่า ตำถั่วตอนเช้า แล้วก็ไก่ย่างนะคะ น้องไมค์ก็แวะมาทักทายเท่านี้นะคะ พอหายคิดถึงเนาะ ค่ะน้องไมค์ก็ปิดคลิปเพียงเท่านี้นะคะ มาสั้นๆนะคะ พอให้หายคิดถึงว่าน้องไมค์คิดถึงแฟนคลับมากเลย แล้วก็คิดถึงของหวานด้วยไม่ได้ทำของหวานกินเลยนะคะ นี่ปิดคลิปด้วยภาพนี้ละกัน
เฮ็ดอยู่
ตำถั่วไก่ย่าง
แม่จะเฮ็ดลงอยู่
ค่ะรอแม่ทำนี่แหละ เพราะว่าก็
จักหน่อยก็เกี่ยวข้าว
อยากทำอยากกินแล้วเนี่ย
เฮ็ดก่อนเกี่ยวข้าวอยู่
เดี๋ยวแม่ก็จะไปเกี่ยวข้าวแล้ว ไม่ว่างอีกยาวเลยเนี่ย ตอนนี้น่ะ วันนี้น่ะฝนตกอยู่เด้แต่ว่า มันตกไม่แรงน้ำมันไม่ได้ไม่ถึงนาเลยนะคะ
น้ำมัน
ก็ได้ไปขอน้ำจากอ่างนะคะ ค่ะไปละพูดพูดเยอะ เจ็บคอ ค่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบายอ้อ ส้มตำร้อยสูตรนะคะ ถ้าดูคลิปนี้นะคะ มากินตำถั่วนะคะ
ดีดีใส่รองเท้าแล้วมี